ดูคลิปเยี่ยมชมโครงการก่อนที่คุณจะไปดูบ้านและคอนโดกลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ เอ็น ซี ออน กรีน ฌาร์ม อีกครั้งหนึ่งค่ะ โครงการบ้านเดี่ยวริมสนามกอล์ฟธัญญะที่นี่ ถือว่าอยู่ใกล้กรุงเทพมหานครมากๆ เพราะว่าอยู่ในบริเวณของลำลูกกาคลองสี่ ซึ่งอยู่ใกล้กับถนนวงแหวนกาญจนาภิเษกเป็นเส้นทางที่สามารถเชื่อมโยงโดยตรงกับทางด่วนรามอินทราอาจณรงค์การเดินทางสะดวกสบายมากๆค่ะ และอยู่ที่นี่แล้วก็อุ่นใจในเรื่องของความปลอดภัยด้วย เพราะว่านอกจากจะมีรปภ.รักษาการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว โดยรอบของโครงการทั้งหมดก็มีการตรวจตราด้วย ซี ซี ที วี มากถึง สี่สิบ ตัว ยังไม่หมดค่ะ บริเวณพื้นที่ส่วนกลางก็จะดูแลด้วยกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ที่สามารถเห็นได้รอบทิศเลย รวมทั้งยังมีกล้องความคมชัดระดับ สี่ เค ที่จับภาพตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังโครงการ และสุดท้ายค่ะ คุณสามารถลิงก์สัญญาณภาพจากซุ้มรปภ.ผ่านระบบวิดีโอดอร์โฟนเข้าไปดูที่บ้านได้เลยว่าแขกที่มาพบนั้นใช่บุคคลที่คุณต้องการจะพบหรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ้านข้างในค่ะ เอ็น ซี ออน กรีน ฌาร์ม นะคะ อยู่บนพื้นที่ประมาณ สามสิบสอง ไร่ค่ะ และทั้งหมดก็เป็นบ้านเดี่ยว หนึ่งร้อยเก้า ยูนิต มีพื้นที่ส่วนกลางเป็นสวนสาธารณะให้เราพักผ่อนเนี่ยประมาณ หนึ่ง ไร่เศษ และลูกบ้านของที่นี่ก็สามารถไปใช้บริการคลับเฮาส์ของสนามกอล์ฟธัญญะได้ด้วย และที่อยู่ด้านหลังก็คือแบบบ้านที่เราจะชมกันในวันนี้ค่ะ ชื่อว่าแบบ MITT ค่ะ ขนาดที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ เจ็ดสิบ ตารางวา สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ และจอดรถได้ สอง บวกอีก หนึ่ง คัน เพราะว่าในโรงรถ สอง คัน แล้วก็พื้นที่ด้านข้างได้อีก หนึ่ง คัน เข้าไปดูในบ้านกันค่ะ บ้านทุกหลังของ เอ็น ซี ออน กรีน ฌาร์ม นะคะ เขาจะมีนวัตกรรมใหม่ๆ เข้ามาช่วยอำนวยความสุขในการอยู่อาศัยของเรามากขึ้นค่ะ นอกจากกระจกเขียวตัดแสงที่เป็นประตูหน้าต่างบานใหญ่ๆ ที่เห็นอยู่โดยรอบแล้วนะคะ ในบ้านหลังนี้ก็ยังมีระบบที่เรียกว่า Active Airflow System เป็นนวัตกรรมของเครือ เอส ซี จี ค่ะ ที่จะช่วยหมุนเวียนอากาศภายในบ้านรวมทั้งในโถงใต้หลังคาด้วย เพราะฉะนั้นภายในบ้านของเราก็จะไม่สะสมความร้อน มีการระบายอากาศที่ดี แล้วก็ลดการสะสมของเชื้อโรคด้วย และที่สำคัญก็คือช่วยประหยัดพลังงานจากการใช้เครื่องปรับอากาศด้วย เอาละค่ะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันของพื้นที่ชั้นล่างกันบ้างจะเห็นว่าจัดไว้ให้ครบทุกสัดส่วนเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นโถงรับแขกที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็จะต่อเนื่องกับโต๊ะอาหาร ซึ่งก็อยู่นี่มีประตูเปิดออกไปที่เฉลียงด้านข้าง และด้านนี้ก็คือส่วนของครัวไทยค่ะ เป็นครัวไทยระบบปิดที่มีประตูเตรียมเอาไว้ให้ เวลาที่เรา cooking ทำอาหารก็ปิดประตูบานนี้ซะ แล้วก็มาเปิดหน้าต่างด้านนี้ เพื่อที่จะระบายกลิ่นและควันออกไปข้างนอกได้ และด้านนี้ก็คือประตู ที่เปิดออกไปที่ลานซักล้างด้านหลัง ยังไม่หมดค่ะ พื้นที่ชั้นล่างยังมีพื้นที่ตรงนี้ค่ะ เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ที่เราสามารถจัดเป็นมุมทำงานแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะจัดเป็นมุม living สำหรับให้เด็กๆเล่นสนุกตรงนี้ก็ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับการออกแบบบ้านของที่นี่นะคะ จะมีลักษณะที่เรียกว่า universal design ค่ะ นั่นหมายความว่าทุกๆคนสามารถอยู่ในบ้านนี้ได้อย่างมีความสุข ถ้าสังเกตนะคะ หน้าบ้านก่อนที่เราจะเข้ามาเมื่อสักครู่นี้ เขาจะทำเป็นแรมป์หรือว่าทางลาดสำหรับผู้สูงอายุหรือว่าคนที่ใช้วีลแชร์ สามารถเข้าออกได้อย่างสะดวก เช่นเดียวกับห้องน้ำห้องนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวทางเข้าห้องน้ำสามารถนำวีลแชร์เข้ามาได้เลย สุขภัณฑ์ที่เตรียมไว้ให้ก็เป็นระบบอัตโนมัติแบบนี้ มีราวจับเพื่อความมั่นคงแล้วก็แข็งแรงไม่หกล้มนะคะ พื้นที่อาบน้ำก็มีราวจับเช่นกัน แล้วก็ที่นั่งอาบน้ำนี่ ขึ้นไปข้างบนกันต่อ บนชั้นสองของบ้านแบบมิดนะคะ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวสำหรับสมาชิกทุกคนในครอบครัวเลย เพราะว่ามีถึง สาม ห้องนอน และทุกๆห้องนอนมีห้องน้ำในตัวด้วย เริ่มจาก Master Bedroom เป็นไงคะ พื้นที่ใช้สอยให้เต็มที่เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นฟังก์ชันต่างๆสำหรับห้องนอนใส่ไว้ในห้องนี้ได้ครบทุกอย่าง พื้นที่ส่วนนอนก็จะอยู่ใกล้กับระเบียงขนาดใหญ่ และอีกด้านหนึ่งก็เป็นพื้นที่ของ Walk-in Closet ค่ะ นี่ถ้าอยากได้ความเป็นส่วนตัวก็สามารถทำบานสไลด์ปิดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ห้องน้ำส่วนตัวก็อยู่ด้านนี้ นี่ค่ะ ห้องน้ำส่วนตัวของห้องนอนใหญ่ มีพื้นที่ใช้สอยกั้นส่วนเปียกส่วนแห้งตรงนี้ได้เลย หน้าต่างระบายอากาศทำให้ห้องน้ำไม่อับชื้นค่ะ เอ็น ซี ออน กรีน ฌาร์ม เขามีความพรีเมียมอยู่ในตัวเองนะคะ เพราะว่าเป็นโครงการบ้านเดี่ยวที่อยู่ริมสนามกอล์ฟขนาด สี่ร้อย ไร่ แล้วก็อยู่ใกล้กรุงเทพมหานคร การเดินทางไปมาหาสู่กันเนี่ยสะดวกสบายมากๆ และในตัวบ้านเองอย่างที่เราเห็นเขามีการออกแบบ แล้วก็มีนวัตกรรมใหม่ๆ ที่เอาเข้ามาใช้เพื่อให้คนอยู่อาศัยเนี่ยมีความสะดวกสบายมากที่สุด ต้องเข้ามาดูด้วยตัวคุณเองค่ะ เพราะว่าบ้านแบบมิดที่เราดูหลังนี้เป็นหลังที่เล็กที่สุด ยังมีบ้านขนาดกลาง แล้วก็บ้านขนาดใหญ่ที่คุณจะต้องได้เห็นด้วยตาของตัวเอง เอ็น ซี ออน กรีน ฌาร์ม วันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ